วิทยากรท่านสุดท้ายนะคะ ขอเรียนเชิญบาทหลวงเอกรัตน์หอมประทุมค่ะเรียนเชิญคุณพ่อนะคะ แสดงจุดยืนของสภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทยนะคะ
คับแคบไปนิดนึงนะคะ
ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวเองสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผมบาทหลวงเอกรัตน์หอมประทุมนะครับเป็นเลขาธิการสภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทยแล้วกัน ในนามของสภาการศึกษาคาทอลิกต้องขอขอบคุณคณะผู้จัดงานนะครับที่ให้เกียรติและก็เชิญ หน่วยงานของพวกเรามาแสดงจุดยืนร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่ทรงคุณค่าของประเทศไทยในวันนี้แล้วกันนะครับ เมื่อพูดถึงสภาการศึกษาคาทอลิกเนี่ยก็ถือโอกาสพูดถึงเป้าหมายของการจัดการศึกษาแบบคาทอลิกทุกท่านทราบสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ เป้าหมายการจัดการศึกษาแบบคาทอลิกเนี่ยเรามีเป้าหมายที่จะมุ่งนักเรียน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ คำว่ามนุษย์ที่สมบูรณ์เนี่ยคือพัฒนานักเรียนในทุกๆมิติทั้งสติปัญญาร่างกายสังคมจิตใจและอีกหนึ่งมิติเราเน้นมากๆคือมิติด้านศาสนา เนื่องจากผู้บริหารโรงเรียนคาทอลิกส่วนใหญ่นะเป็นนักบวชอย่างผมซึ่งเป็นคุณพ่อวันนี้ก็มีท่านซิสเตอร์ผู้อำนวยการเซนลาแฟนก็มาอีกหนึ่งท่าน นั้นเมื่อพวกเราเป็นนักบวชเนี่ยเราจึงมุ่งเน้น ให้รู้ถึงคุณค่าของหลักศาสนากับนักเรียนของเราแต่ไม่ใช่หลักศาสนา คาทอลิกเท่านั้นนะครับทุกศาสนาที่นักเรียนของเรานับถืออยู่เราส่งเสริมหลักศาสนาและส่งเสริมการปฏิบัติตามหลักศาสนาของทุกศาสนานะครับ และเราก็สังเกตว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เป้าหมายการจัดการศึกษาของเราไม่บรรลุเป้าหมายเราจะหาทางขจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปจากโรงเรียนของเรา สิ่งเสพติดทำให้เป้าหมายในการพัฒนาสติปัญญาของเราถดถอยเราก็จัดออกไป สิ่งเสพติดทำให้เป้าหมายในการพัฒนามิติด้านสังคมไม่มีเราก็จัดออกไป สิ่งเสพติดทำให้เป้าหมายด้านการพัฒนาด้านสุขภาพร่างกายไม่มีเราก็จัดออกไป และหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราโรงเรียนคาทอลิกเราก็ภูมิใจเล็กๆว่า โรงเรียนของพวกเราเนี่ยสามารถพูดได้ว่าปลอดสิ่งเสพติดในโรงเรียน เมื่อโรงเรียนของเราปลอดสิ่งเสพติดโรงเรียนเนี่ยแสดงว่าโรงเรียนของพวกเรา กำลังทำให้นโยบายของ กระทรวงศึกษาเป็นจริงในโรงเรียนของพวกเรา แต่ว่าหลายปีที่ผ่านมาไม่มากนักอาจจะ 2-3 ปีเนี่ยพวกเราตกใจ ที่ตกใจเพราะว่าเด็กของพวกเราเนี่ย สั่ง บุหรี่ไฟฟ้า ให้มาส่งที่โรงเรียน ที่บอกก็ตกใจเนื่องจากเป็นนักบวชจะใช้คำว่าว้าวุ่นมันดูไม่เหมาะสมแล้วกันนะ พอเป็นนักบวชได้ใช้ว้าวุ่นมันดูเหมือนขาดบุคลิกภาพของนักบวชแล้วกันนะงั้นพวกเราผู้บริหารเราตกใจมากๆที่เด็กของพวกเราสั่งบุหรี่ไฟฟ้ามาที่โรงเรียนอันดีใจที่ท่านรองจากสคบบอกว่าป้องกันทุกเว็บไซต์แล้วกันนะที่เราสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าผู้ที่สั่งบุหรี่ไฟฟ้ามาโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงด้วย เนื่องจากถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยคุณครูจะสังเกตเห็นไอ้ผู้ชายสั่งของมาเนี่ยต้องตรวจอย่างใกล้ชิดแต่เป็นผู้หญิงสั่งมาเนี่ยเราจึงไม่ได้ตรวจตาอย่างใกล้ชิด พอเรารู้ว่ามีสิ่งเสพติดเป็นต้นบุหรี่ไฟฟ้าในโรงเรียนของพวกเราเนี่ย ในเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาวันที่ 20 ถึง 23 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย เรามีการจัดสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนคาทอลิกทั่วประเทศไทยที่โรงแรมเอเชียที่พัทยา มีผู้บริหารมาร่วมงานกว่าเกือบ500 คน หัวข้อของการสัมมนาก็คือก้าวไปด้วยกันเพื่ออนาคตการศึกษาคาทอลิกไทยที่ดีกว่าเดิม ที่เราใช้คำว่าก้าวไปด้วยกันเนี่ยแต่ก่อนเราก้าวไปด้วยกันเฉพาะโรงเรียนของพวกเรา400 โรงเรียน เราก้าวไปเฉพาะเด็กของพวกเรา 500,000 คนและผู้ปกครองเท่านั้นแต่ว่าหลังจากการสัมมนาครั้งนั้นเราประกาศจุดยืนว่าเราจะก้าวไปด้วยกันกับบุคคลภายนอกด้วย โรงเรียนของเรามีทั้งหมด400 โรงเรียนเราจะก้าวไปกับอีก400 ชุมชนที่ตั้งอยู่ใกล้โรงเรียนของพวกเราที่จะพยายามไงให้เด็กของเราเนี่ยอยู่ในรั้วของโรงเรียนเราเนี่ยปลอดจากสิ่งเสพติดแต่พอออกจากโรงเรียนไปเนี่ยเขาเจอกับสิ่งเสพติดงั้นเราจึงพยายามทำความร่วมมือกับอีก400 ชุมชนที่อยู่รอบโรงเรียนของเราร่วมกันทำให้ชุมชนแห่งนี้ปลอดสิ่งเสพติด แล้วเราร่วมมือกับองค์กรภายนอกขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับกับสสส.ในการรณรงค์ให้โรงเรียนของพวกเราเนี่ยปลอดสิ่งเสพติดเป็นต้นบุหรี่ไฟฟ้าแล้ววันนี้ผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะ วันที่ 23 สิงหาคมเนี่ย โรงเรียนคาทอลิกเกือบ400 โรงเรียนเนี่ยประกาศจุดยืนว่าเราจะก้าวไปด้วยกันเพื่อขจัดสิ่งเสพติดเป็นต้นบุหรี่ไฟฟ้าในโรงเรียนของพวกเรา แต่นั่นเป็นการประกาศจุดยืนเฉพาะของพวกเราวันนี้ที่แห่งนี้ผมในนามของสภาการศึกษารู้สึกเป็นเกียรติที่มีโอกาสได้ประกาศจุดยืนร่วมกับภาคีและเครือข่ายต่างๆว่าโรงเรียนคาทอลิกของเราซึ่งมีเกือบ400 โรงเรียน นักเรียนที่อยู่ในสังกัดของเรา 500,000 กว่าคน พร้อมจะร่วมมือกับทุกคนเพื่อทำให้โรงเรียนของพวกเราปลอดสิ่งเสพติดเป็นต้นบุหรี่ไฟฟ้า ถ้าเกิดนักเรียนของเราสุขภาพดีจิตใจดีมีคุณธรรมเชื่อว่าประเทศของเราจะไม่แพ้ประเทศใดๆในโลก ขอบคุณมากๆครับ